สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาแอบดู พ่อบ้านเข้าครัวกันนะคะพ่อ
ครับ
วันนี้ทำอะไรกิน
แกงอ่อม ไก่
โอ้เต็มหม้อเลยค่ะทุกคน
อืมมีแต่ผักครับ ไก่ก็ส่วนน้อย
<laughs>
เน้นผัก เพื่อสุขภาพ
แกงอ่อมไก่จ้า กำลังเดือดเลยนะคะ วันนี้พ่อบ้านทำแกงอ่อมไก่นะคะทุกคน กำลังเดือดเลย อืม นี่ชอบกินผักเยอะๆนะคะ แกงอ่อมไก่ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ น่ากินมาก คาดว่าวันนี้ต้องแถมข้าวแน่นอน วันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้พ่อบ้านฝากช่องนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง chutinan channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย